จุ๊บมีหน่อย จุ๊บมีหน่อย จุ๊บมีหน่อยเร็ว
แอม
แอนนาโม
แอมอน แอมอน
ไม่รักมีเลยเร็วๆรักมีก่อน จุ๊บจุ๊บทำยังไง จุ๊บทำยังไงจุ๊บแม่รักแม่ทำไง
ทะเลทรายโกบีพ่อคือจูนี่ อ๋อไม่อยากให้แฟนตัวเองไปไกลๆละสิฉันมาเขาไม่ใช่แฟนฉันโอเค
รักแม่ก่อน รักมี่ก่อน รักมีมี
เอาละ
รักมีครับ
ทำอะไรไปเนี่ยต้องเอาเพื่อนกลับมาให้ได้ชื่อเธอจะได้ไม่มัวหมองยังไงล่ะ
เร็ว
เราแค่ต้องสามนาทีให้จบก่อนที่พวกเขาจะรู้แก
รักมีก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บมีอ่ะไม่จุ๊บเลยพรุ่งนี้พาไปเรียนดีกว่า
โอเค
มาไปเรียนไหม
จุ๊บก่อน จุ๊บนานๆหน่อยดิ จุ๊บนานๆหน่อย ดิว จุ๊บอีก จุ๊บอีกยังไม่หายเหนื่อยเลย
คุณไปทำอะไรข้างบน
จุ๊บแก้มด้วยเหนื่อย
ให้กุญแจคุณฮะ
พูดว่ารักด้วยรักแม่ครับ รักแม่ครับเร็ว
ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
อุ้ย ห่วงจะดูหนังเนี่ยห่วงจะดูหนังห่วงจะดูหนัง
ฉันเอาอุปกรณ์ใหม่มาฝาก
ไม่รักมีแล้วใช่ไหม
นาฬิกาใหม่ล่าสุด
จุ๊บก่อน
ศูนย์กลางการสื่อสารระบบข้อมือมือถือโอนเข้าอินเทอร์เน็ตทีวีดาวเทียมได้หมดเลย ได้ทุกอย่างที่เป็นของ